ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวมีดช่างจันบ้านบ่อนะครับ งานเก่าเก็บ นะครับวันนี้เปิดกุให้อีกหนึ่งรายการครับ เป็นมีดช่างจันบ้านบ่อใบสิบเอ็ดนิ้ว สวยงามครับ แต่ผิวเก่านะครับผ่านการใช้งานมา เล่มนี้นะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่ชิงชัน อันนี้เปียกน้ำนิดหนึ่งฝนมันหยด ฝักไม้ประดู่ชิงชันครับรัดหวายให้ ฝักฟิตฟิตครับ อันนี้เป็นผิวเดิมนะครับ จะมีคราบนิดนึง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ สามารถปัดแต่งได้นะครับ ใครอยากได้ผิวขาวๆสวยๆเนียนๆก็เดี๋ยวขัดแต่งให้ฟรีครับ มีดใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับงานตีร้อนจากเหล็ก หัวแดงนะครับ หรือว่าเหล็กโฮอัง ปอกกันสแตนเลสด้ามไม้ชิงชัน สันกกหนาอยู่ประมาณแปดมิล งานสวยๆครับ เก่าเก็บ เป็นมีดสะสมนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างจันบ้านบ่อเลิกตีมีดแล้ว นะครับ ก็ได้ สมญานามว่า ตำนานมีดช่างจันบ้านบ่อนะครับตำนานที่ยังมีลมหายใจ นะครับ ช่างจันบ้านบ่อตอนนี้เลิกตีแล้วครับเพราะว่าช่วงโควิด เข้า ไอ ซี ยู ครับพอออกจาก ไอ ซี ยู ก็เลิกตีเลย เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องปอดนะครับ ก็กลายเป็นมีด สะสม นะครับมีดสะสม มีคนตามหาเยอะครับ เล่มนี้ผมเปิดกุนะครับตอนนั้นได้มาก็ประมาณสัก ไม่แพงมาก สองพัน กว่าบาท ตอนนี้ราคาอัพครับเพราะมีคนหากันเยอะ วันนี้มาเปิดให้ครับ สามพันห้าร้อย บาทครับเล่มนี้ใบสิบเอ็ดนิ้ว ครับหาเงินจ่ายค่าเทอมลูกหน่อยครับลูกจะเข้ามหาลัย ช่วงนี้ต้องระบายเปิดกุมีดเก่าๆหลายเล่มหน่อยฮะ ส่งลูกเข้ามหาลัย <laughs> โอ้รายจ่ายเยอะช่วงนี้ นะครับใครสนใจก็โทรมาครับที่ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด แอดไลน์ได้เบอร์นี้นะครับ มีดช่างจันบ้านบ่อครับตำนาน มีดเหน็บไทยที่ยังมีลมหายใจ ใบสิบเอ็ดนิ้วครับเล่มนี้ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งครับ มีเล่มเดียวครับ ใบสิบเอ็ดนิ้วมีดช่างจันทร์บ้านบ่อ งานเก่าครับ เล่มนี้อายุประมาณสิบกว่าปีได้ เหมาะสำหรับเอ่อสำหรับนักสะสม มีดเก่านะครับ ช่างจันทร์บ้านบ่อก็อยู่อำเภอบ้านโป่งครับจังหวัดราชบุรี ราชบุรีนี่มีดช่างฝีมือดีๆเยอะครับ แต่ก็ ไปกันทีละคนฮะ โอเคครับสายเข้า เดี๋ยวสักครู่ฮะ โอเคครับไม่งั้นจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับใครสนใจโทรมาครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด โอเคครับสวัสดีครับ